ท่านต้องการให้ผมลุกขึ้นมายืนพูดผมก็ยืนพูดจริงๆเมื่อวานก็พูดไปแล้ว ให้คำมั่นสัญญาได้ไหม ว่าผมจะไม่ใช้อำนาจหน้าที่นะครับไปกดดัน สั่งการชี้แนะให้ข้าราชการประจำเปลี่ยนแนวทางในการทำเรื่องที่กำลังเป็นประเด็นอยู่อย่างเช่นเรื่องเขากระโดง นะครับเรื่องหัวสว เรื่องหัวสว อยู่ที่กกต.อยู่แล้วครับถ้ามีปัญหาในการได้มาซึ่งสวเนี่ยกกต.เป็นผู้ดำเนินการครับ มีแต่รัฐบาลท่านนั่นแหละครับ ไปพยายามสั่งให้ ดี เอส ไอ ดำเนินการ แล้วมันก็ไปติดที่ข้อกฎหมายสุดท้ายคนที่ดำเนินการก็คือกกต.ครับไม่ว่าท่านจะพยายามส่งผู้แทนเข้าไปในคณะกกต.อะไรก็แล้วแต่ท่านก็ เชิญเถอะครับทำได้แต่ว่าทุกอย่างมันก็เป็นไปตามข้อกฎหมาย เรื่องเขากระโดงก็เช่นกันครับ ข้าราชการ กระทรวงมหาดไทยก็ออกมาแถลงชี้แจงแล้ววันนั้น ท่านรัฐมนตรีมหาดไทยท่านรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยของท่านเนี่ยใจร้อนเอง เข้าไปวันแรกก็บอกวันที่สองสิงหาจะยึดที่ดิน ก็คือ ทำงานแบบท่านจิรพรเนี่ย อ่านอะไรไม่ อ่านไม่ได้สับอ่ะ อ่านเร็วๆแล้วก็เอาความนึกว่าตัวเองเก๋าก็เลยไปสรุปทุกเรื่องหมด โหยเรื่องหนังสือราชการนี้ไม่ได้เลยนะ ต้องอ่านทุกถ้อยคำ แล้วต้องตีความด้วย สุดท้าย ข้าราชการกระทรวงมหาดไทยทั้งปลัดกระทรวงมหาดไทยทั้งอธิบดีกรมที่ดินที่ท่านตั้งเองนะ ท่านย้ายอธิบดีกรมที่ดินคนเก่าออกไปเพราะไปหาว่าเขาทำอะไรที่เอื้อผลเอื้อประโยชน์ กับเรื่องเขากระโดงแล้วท่านก็ตั้งคนใหม่เข้ามา ทุกคนก็มาแถลงคณะกรรมการที่ท่านตั้งก็แถลงว่า รัฐมนตรีทั้งสองท่านนั้นพูดเร็วเกินไปพูดไม่ตรงกับมติของคณะกรรมการ แล้วท่านจะมาโทษอะไรผมอ่ะ คนที่ใช้อำนาจหน้าที่ที่ไปกดดันก็คือรัฐมนตรีมหาดไทยรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยสองท่านนั้นต่างหาก นี่ผมรับตำแหน่งนายกมาเกือบเดือน เพิ่งเข้าเฝ้า วันนี้แถลงนโยบาย ผมเพิ่งเข้าไปกระทรวงมหาดไทยเพื่อไปทักทายข้าราชการผมยังไม่ได้สั่งการอะไรเลยครับ แล้วก็ไม่มีความกังวลที่จะต้องไปสั่งการอะไรเพราะผมรู้เรื่องดีผมอยู่ที่นั่นมาสองปีผมรู้แล้วว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมาย ที่ผมมีหนังสือ ไปยังปลัดกระทรวงมหาดไทยก่อนหน้านี้สมัยผมเป็นมทหนึ่งบอกว่าให้ดำเนินการอย่างเต็มที่ ตามกฎหมายทุกอย่าง ตามระเบียบทุกอย่าง ไม่ต้องละเว้นหน้าอินหน้าผมหนังสือเล่มนั้นท่านไม่เอามาท่านเอาแต่เอกสารอะไรที่ท่านผลิตเองขึ้นมาแล้วก็มาอ่านมาแสดง ที่กระทรวงคมนาคมก็เช่นกันตอนนั้นผมไม่ได้กำกับดูแลกระทรวงคมนาคมนะครับ วันนี้ ผมอ่านข่าว ท่านผู้ว่ารถไฟแห่งประเทศการรถไฟแห่งประเทศไทยท่านก็จะเร่ง ฟ้อง เป็นรายแปลง ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ผมต้องการเลย อย่าไปฟ้องเหมารวมฮะใช้เวลานานไล่ฟ้องเป็นรายแปลงเลยครับแปลงไหนผิด ก็ต้องเร่งยึดไปทันที แปลงไหนถูกก็ต้องคืนความเป็นธรรมให้เขาเพราะฉะนั้นตรงนี้ ชัดเจนครับ ถ้าท่านอยากจะฟังอีกครั้ง ผมก็จะบอกให้ท่านฟังอีกครั้ง แล้วท่านจำไว้ด้วยนะว่าผมพูดแล้ว ว่าผมจะไม่มีวันใช้อำนาจหน้าที่ ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย หรือในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลทุกกระทรวงในรัฐบาลนี้ ไปให้พวกเขาช่วยเหลือ ใครก็ตามที่ทำผิดกฎหมายอย่าว่าแต่พวกผมเลยพวกท่านก็ช่วยไม่ได้พวกผมยิ่งต้องช่วยไม่ได้ใหญ่เพราะฉะนั้นขอให้มีความมั่นใจ ว่าจะไม่ได้ดำเนินการเรื่องนี้เป็นอันขาดนะครับ